โอ้ยในในสวยใช่ไหม
ถ้ารอถ่ายรูปอยู่
เอาขึ้นไปรับพรเร็ว
เหลือดอกไม้ให้ลูกเลย ก็อยากโรยดอกไม้อ่ะ แม่
ตัวเองไปนะตัวเอง
ลงไหมลงไหม ใครจะลงลงได้ลงได้ขั้นได้ขั้นล่างได้ อ่าลงได้ขั้นครับนั่นแหละเดี๋ยวเลย
โอเค thank you ตัวเองขอถ่ายเราสักรูปหนึ่ง อ้าว ระวังระวัง ไปนะไปเกิดนะ แดงนะ
ขอเจริญพรครับ
วันนี้เหมา
เอาวันนี้เหมานะครับวันนี้เป็นการปล่อยครั้งที่ สิบแปด นะครับ เป็นวันถือของคนจุดของคนจีนด้วยนะครับเมื่อวานเป็นวันไหว้วันนี้ก็เราก็เลยมาปล่อยปลาหน้าเขียงด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะมีปลาพันธุ์อีก สองหมื่น ชีวิต นะครับจะไปปล่อยที่ท่าน้ำวัดบางอ้อยช้างเหมือนกันทั้งหมด นะครับขออนุโมทนาร่วมกันครับ ครับวันนี้วันนี้เป็นการปล่อยปลาครั้งที่สิบแปดนะครับ นี่ฮะเป็นความรู้อย่างหนึ่งคือปลาช่อนเนี่ยนะครับพอลามีคนมาซื้อเนี่ยเขาจะใช้เหล็กแหลมเนี่ยครับแทงที่ก้านของปลาช่อนเพื่อให้เป็นเหมือนอัมพาตนะครับแต่ไม่ตายครับแต่ถ้าปลาที่เขาไม่ได้แทงเนี่ยก็คือยัง ยังดิ้นได้อยู่แต่ว่าถ้าถูกแทงไปแล้วเนี่ยจะเป็นเหมือน เหมือนเป็นอัมพาตเลยครับโอ้โหน่าสงสารมาก นี่อันนี้โยมแม่ค้าท่านเล่าให้ฟังนะครับ มองอย่างนี้อย่าไปมองว่าเป็นตัวเล็กตัวใหญ่แต่ว่าทุกชีวิตไม่ว่าจะตัวเล็กตัวใหญ่ก็คือมีลมหายใจเหมือนกันเหมือนเรานะเราก็มีลมหายใจเราก็หนึ่งชีวิตเขาก็หนึ่งชีวิตแล้ววันนี้เราสร้างกุศล กุศลใหญ่นะครับให้ชีวิตสองหมื่นกว่าชีวิต นะสองหมื่นกว่าชีวิตปลาไหลก็หนึ่งชีวิตปลาตัวเล็กก็หนึ่งชีวิตปลาช่อนตัวใหญ่ก็หนึ่งชีวิต แล้วก็ ในคลิปที่ส่งไปโยมจะเห็นว่าจะมาถ่ายเหล็กแหลม ที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกรรมปติทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโรคนี้ไปได้แล้วฉะนั้นอิชิตังปาทิตังตุมหังขออิทธิพลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วคีปเมวาสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติระโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโย วิวันชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีทีคาโยโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังบุตธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน
ว้ายหนูเหยียบปลาใคร
พระแม่คงคาเจ้าข้าเอ๋ย ท่านอยู่แล้วหรือยัง อยู่แล้วเจ้าข้า เทพเทวดาทั้งหลาย ทั้งแดนสามโลกธาตุ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าเกณฑ์ชะตา ของข้าพเจ้า ท่านพญายมราช ท่านพญานาคราชทั้งหลาย ขอท่านทั้งหลาย จงมาเป็นสักขีพยาน รับทราบ กุศลเจตนา ของตัวข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้า และช่วยคุ้มครอง ชีวิตสัตว์ทั้งหมดนี้ ให้รอดปลอดภัย จนสิ้นอายุขัย ด้วยอำนาจ กุศลผลบุญนี้ ขอจงสะเดาะเคราะห์ร้าย สุขิโตโหมิ
อะหังสุขิโตโหมิ
นิพทุกโขโหมิ
นิทุโขโหมิ
อเวโรโหมิ
อะเวโรโหมิ
อัพยาปัชโชโหมิ
อัพยาปัชโชโหมิ
อนีโคโหมิ
อะนิโคโหมิ
สุขีอัตตานังปริหารามิ
สุขีอัตตานังปริหารามิ
เราได้ตั้งความปรารถนาจากการได้สร้างบุญบารมีทำกุศลเนี่ยเพื่อให้เราเองได้พบแต่ความสุขปราศจากความทุกข์ปราศจากเวรภัยเบียดเบียนภัยจากธรรมชาติภัยจากมนุษย์นะอาจจะแล้วก็ได้ไม่ไม่คิดที่จะเบียดเบียนใครเมื่อเรามีจิตตั้งมั่นดีแล้วมีกำลังดีแล้วเราก็แผ่เมตตาจิตให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายแผ่เป็นรัศมีออกจากกายให้นึกเอานะครับว่าเป็นรัศมีกายเป็นแสงที่ออกจากกายเราไปทั้งแปดทิศทั้งทิศเบื้องบนและทิศเบื้องล่างนะครับ สัพเพสัตตา
เพสัตตา
สัพเพปานา
เพปานา
สัพเพภูตา
เพภูตา
สัพเพบุคลา
เพบุคลา
สัพเพอัตตภาวะ
เพอัตตภาวะ
ปริยาปันนา
ยาปันนา
สัพพาอิทธิโย
สัพพาอิทิโย
สัพเพปุริสา
เพปุริสา
สัพเพอริยา
เพอริยา
สัพเพอนัริยา
เพอนริยา
สัพเพเทวา
เพเทวา
สัพเพมนุสสา
เพมนุสสา
สัพเพวินิปาติกา
สัพเพวินิปาติกา
อเวรา
อเวรา
อัพยาปัชชา
พยาปัชชา
อนีคา
นีคา
สุขีอัตตานังปริหารันตุ
สุขีอัตตานังปริหารันตุ
สัพพะทุกขา
พะทุกขา
ปมุจจันตุ
ปมุจจันตุ
ลัทธา
รัฏฐา
สัมปติโตมา
สัมปติโตมา
วิคันฉันตุ
วิคาชันตุ
กัมมัสกา กัมมทายาทา
กัมมทายาทา
กัมมโยนี
กัมมโยนี
กัมมปฏิสารนา
กัมมปฏิสารนา
ยังกัมมัง
ยังกัมมัง
กริสันติ
กริสันติ
กัลยาณังวา
กัลยาณังวา
ปาปะกังวา
ปะกังวา
ตัสสะ
ตัสสะ
ทายาทา
ทายาทา
ภวิสันติ
ภวิสันติ
พุทธังอธิฐามิ
พุทธังอธิฐามิ
ธัมมังอธิฐามิ
ธัมมังอธิฐามิ
สังฆังอธิฐามิ
สังฆังอธิฐามิ
อ้าวสวดคาถาเงินล้านพร้อมกัน
อ๋อไม่มีค่ะ
นาสังสีโมพรหมมาจะมหาเทวาสเพยาขาปรายันติพรหมมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหาติ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติฉามิ เฮงเฮงพาพาหาหาลือลืออ้าวเฮงเฮงรวยรวยเดี๋ยวโยมก่อนจะเลิก อิมินาสกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะ พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธัมมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโภควโห ติโรกนาถัง รัตนตยัง อภิปูชยามะ อ่ะมามา ปริตวานะเมตังสะเมตาภทันตา อวิคิตาจิตตาปริตังภนันตุ สักเคกาเมจะรูเป คิริสิขรตะเตจันตริเควิมาเน ดามารดาปู่ย่าตาทวดบรรพบุรุษของเรา เจ้าที่เจ้าทางที่อยู่อาศัยของเรา นะแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรนะเราตั้งจิตอธิษฐานถึงท่านเหล่านั้นนะท่านทั้งหลายที่เราได้เคยล่วงเกินท่านไว้ในอดีตนะแล้วก็เทวดารักษาตัวเราก็ขอให้ ท่านทั้งหลายที่เราระลึกถึงเนี่ย ได้มาร่วม ในสถานที่แห่งนี้เพื่อจะได้ร่วมอนุโมทนาบุญกับเรานะสิ่งใดที่เราเคยผิดพลาดไปหรือว่าเคยล่วงเกินเข้าไปในอดีตซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกบางบางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถระลึกอดีตชาติแต่เราก็ถือว่า เราได้สำนึกแล้วในชาตินี้เราก็ เชิญท่านทั้งหลายนะระลึกถึงท่านทั้งหลายถ้านึกชื่อไม่ได้ก็ให้นึกลึกเห็นหน้าให้เขามาร่วมโมทนาบุญกับเรา ให้เขาได้มาร่วมในการไถ่ชีวิตในครั้งนี้กับเราเพราะอย่างน้อยกุศลส่วนนี้ ท่านทั้งหลายที่ได้มากับเราเนี่ย แม้ว่าจะไม่ได้มาในรูปของกายหยาบเนี่ยอย่างน้อยเขาก็ได้ได้โมทนาบุญได้มีกำลังในส่วนตัวนี้ในการปรับภพภูมิในจิตวิญญาณของตัวเขาให้ยกจิตขึ้นไป เพราะเดี๋ยวเรามีการกล่าวคำถวายเพื่อขออโหสิกรรมเขา นะฮะอย่างน้อยสิ่งที่เราทำมาใน